สวัสดีค่ะ อาหารแลงนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆทางอีสานบ้านเฮาค่ะ นั่นก็คือป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูใส่ปลาร้านัวๆค่ะ แซ่บขนาดเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แล้วก็มีผักไชยาหรือว่าผักผงชูรสค่ะ ผักไชยาหรือผักผงชูรสมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูค่ะ เวลาลวกแล้วรสชาติก็สิออกหวานๆเด้อค่ะ แซ่บมากๆค่ะ แล้วก็สิมีบักเขือค่ะ บักเขืออ่อนดีดีกรอบดีมากๆเลยค่ะ ตอนแรกพิมก็เข้าใจว่าเป็นบักเขือคืนนะคะ แต่ว่าบ่แม่นค่ะ ก็บ่รู้ว่าพันธุ์อิหยัง รู้แต่ว่าอ่อนแล้วก็กรอบดีมากๆเลยค่ะ กินกับป่นแซ่บคักค่ะ แล้วก็มีหัวกะทือนะคะ หัวกะทืออ่อนค่ะ อันนี้ก็กินกับป่นกับน้ำพริก บ่ว่าสิเป็นลวกหรือว่ากินสดก็แซ่บมากๆเลยค่ะ ลวกก็แซ่บคักเด้อค่ะเด้อ แต่มื้อนี้พิมบ่ได้ลวกค่ะ กินแบบสดๆเลยค่ะ มามาเด้อค่ะ มากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บลืมอิ่มเลยล่ะค่ะ